สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาสู่ระบบเทรดระบบที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้จะมี indicator ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ Bollinger Band ค่าปกติเลยนะครับ ตัวนี้จะมีติดอยู่ในเครื่อง ตัวที่สองนะครับก็คือ DynamicZone RSI ค่า เก้า บวกกับ Moving Average ค่า เก้า นะครับ ตัวที่ สาม ก็คือ Stochastic Color ค่า แปด สาม สาม นะครับ อันนี้เป็นระบบเทรดหนึ่งที่ลองไปทดสอบดูแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์บินก็เยอะพอสมควรนะครับ ลองนำไปใช้ดู ทีนี้การประกอบระบบเทรดนี้เนี่ยทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาตรงตรงนี้นะครับ ตรงที่เราจะเลือกคู่เงิน Market Watch เดี๋ยวกด Ctrl M ขอเลือกเป็น จี บี พี ยู เอส ดี คลิกขวา Chart Window นะครับ แล้วก็ปรับเป็นแท่งเทียนตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่ๆเนาะ เอ่อตรงเนี้ยนะครับ candlestick ตรงนี้แท่งเขียวๆนะครับ แล้วก็ซูมเข้านิดหนึ่งนะครับ ซูมเข้าเสร็จเราก็จะปรับแต่งหน้าคลิกขวาว่างๆแล้วก็ property นะครับ ใครเคยทำแล้วก็ผ่านไปได้นะครับลองรีไปดูข้างหน้าก็ได้นะครับ เอ่อตรงนี้เป็น non grid เนี่ย bar up เป็นสีเขียว bar down เป็นสีแดง bull candle เป็นสีเขียว bear candle เป็นสีแดงนะครับ อันนี้จะได้กราฟแท่งเทียนแล้วนะครับ กดโอเค พอได้แบบนี้นะครับ indicator ตัวแรกที่เราจะลงก็คือ Bollinger Band ปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ครับเข้าตรงนี้นะครับหน้าต่าง Navigator หรือ View Navigator ตรงนี้ก็ได้นะครับ Ctrl N ก็ได้นะครับ มันจะเข้าหน้านี้ สิ่งที่เราจะต้องการคือ Bollinger Band ตัวนี้อยู่ในโหมด Trend กดเครื่องหมายบวก กด ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนค่าอะไรนะครับ เปลี่ยนแต่ค่าสีเนี่ยใครอยากได้สีไหนก็เลือกตามใจ ค่าเส้นอยากได้สีไหนก็เลือกตามใจเลยนะครับ period ยี่สิบ deviation เป็น สาม กดโอเคนะครับ ก็จะได้ Bollinger Band แล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ได้ Bollinger Band มาแล้ว ทีนี้ indicator ตัวต่อมาที่เราจะใช้ก็คือ Dynamic Zone RSI ตั้งค่าเป็น เก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ Dynamic Zone RSI ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิก ก็จะปรับขึ้นมาตรง Input ตรงนี้นะครับ เราตั้งค่า RSI period เป็น เก้า นะครับ เก้า ส่วน band period เนี่ยเป็น สามสิบ นะครับ ไม่เปลี่ยนเนาะ ส่วน color เนี่ยจะเปลี่ยนหรือไม่ก็ตามนะครับ ผมขอใช้ค่าเดิมเนาะนะครับ สีน้ำเงินพวกนี้นะครับเรียกว่ามันจะเป็นค่าอะไรบ้าง สีเขียวเนี่ยครับน้ำเงินม่วงและก็ส้มกดโอเคนะครับ สีเขียวเนี่ยเป็นเส้น RSI สีม่วงๆเนี่ยเป็นเส้นโซนด้านบนนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเป็นโซนด้านล่าง ที่จะบอกว่าซื้อ sell ซื้อ buy ที่นี้ การดูตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับ มือใหม่ชอบแบบเห็นชัดๆนะครับ ก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ผมจะผสมระหว่าง Dynamic Zone R S I ตรงนี้นะครับ กับ Moving Average ตรงนี้นะครับ กดหมวด Trend แล้วก็ Moving Average คลิกซ้ายลากลงมานะครับ ค้างไว้ลากลงมา ปล่อยนะครับ แล้วก็มาตั้งตรงนี้นะครับ ตรง Parameter เนี่ย Period เป็น เก้า นะครับ Moving เอ่อ เอ็ม เอ Method เป็น Exponential แล้วก็ Apply to เนี่ยเปลี่ยนจาก Close เป็น First Indicator Data นะครับ สไตล์เนี่ยเป็นสีขาว หรือชอบสีไหนก็ได้นะครับ ผมชอบสีขาว เส้นสีอยากได้สีไหนก็ได้สีนั้นนะครับ ได้เลย เป็นจุดๆดีกว่า จะดูง่ายดีนะครับ แล้วกดโอเคครับเห็นอะไรไหมครับ ถ้าสังเกตเห็นเนี่ย Dynamic Zone R S I กับ Moving Average มันตัดกัน เห็นไหมครับเราจะดูง่ายว่ามัน buy หรือมัน sell ในช่วงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่พอจะกรองกันได้ก็คือ Stochastic Color นะครับ เดี๋ยวผมมีให้โหลดด้านล่างเนาะนะครับสำหรับมือใหม่ก็ต้องอมีหลายระบบให้ลองเรียนลองใช้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ Stochastic Color เดี๋ยวเป็นคลิกนะครับ ตั้งค่าเป็น แปดสามสาม นะครับ K period เนี่ยเป็น แปด ค่าอื่นไม่ต้องนะครับ สามสิบสาม อยู่แล้ว กดโอเค อ่า ได้แล้วนะครับ Indicator สาม ตัวที่เราใช้ Bollinger Band นะครับ Dynamic Zone R S I บวก เอ็ม เอ Moving Average ค่า เก้า นะครับ แล้ว Stochastic R Stochastic ค่า แปดสามสาม นะครับ ขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันชิดขอบก็กดตรงนี้นะครับ ตรงแดงๆนะครับ ปุ่มตัวนี้ shift end of the chart นะครับ ก็กดเขียวขึ้น ทีนี้เราจะทำยังไงเมื่ออได้ระบบมาแล้วนะครับ จะรู้ได้ไงว่ามัน buy หรือมันอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้มาดูการเข้า buy ของระบบนี้กันก่อนนะครับ ขออนุญาตตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ จะเข้า buy โซนนี้เนาะ ตรงลูกศรชี้นะครับ กฎการเข้า buy ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลย หนึ่ง แท่งเทียนเนี่ยที่จะเข้าเนี่ยจะต้องเลยเส้นกลางไปก่อนนะครับ ต้องเลยเส้นกลางไปก่อน ก็คือแท่งนี้เห็นไหมครับ ราคาปิดของแท่งเทียนมันอยู่เหนือเส้นกลาง ตรงนี้นะครับ ตัว Bollinger Band ประเด็นแรกได้แล้วนะครับ สอง เส้น Moving Average กับ Dynamic Zone R S I ต้อง cross หรือตัดกัน เห็นไหมครับ โซนนี้ได้แล้วเนาะนะครับ สาม Stochastic ด้านล่างจะต้องบอกว่าเป็น Trend Buy คือเส้นมันตัดกัน เส้น Sto กับเส้นเส้นตรงกำลังเนี่ยมันตัดกันเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับเงื่อนไขสามข้อนี้นะครับ ไล่ลงมาลากลงมาดูนะครับ นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้เป็นแท่ง setup ปิดอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band นะครับเอาตัวนี้เส้นกลาง Bollinger Band ราคาปิดอยู่เหนือเส้นกลาง แล้วก็ Dynamic Zone RSI กับ Moving Average cross กัน ตรงนี้ แล้วก็ Stochastic ก็ cross กัน แล้วก็อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็จะดี อันนี้การเข้าเทรด buy ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ตรงตามเงื่อนไขนะครับ อาร์ เอ ไอ ก็จะตัดขึ้น Stochastic ก็ตัดขึ้นตรงตามเงื่อนไข ถามว่าออกตอนไหนทีนี้นะครับ จะออกตอนไหน ออกตอนที่นะครับ เส้นพวกนี้นะครับ ถ้าดู อาร์ เอส ไอ โซนเนี่ย เห็นไหมครับ โซนเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เส้น moving average เส้นขาวเนี่ย มันตัดกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ถ้าเราแยงขึ้นเนี่ย มันไม่ตรงเนาะ ตรงนี้ ก็น่าจะประมาณแท่งนี้ เห็นไหมครับ นะ ถ้าเราจะออกให้มันคลอสกันหรือดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เส้นสีม่วงกับเส้นสีเขียว ตรงนี้มันตัดกันลงตรงนี้ แล้วก็ออกก็ได้ ก็จะประมาณแท่งเดียวกันนี่แหละนะครับ วิธีการออกนะครับ วิธีการออก ก็ดูแค่นี้ดูสองตัว หรือจะมาดูด้านล่างที่มันตัดกันตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม stochastic ออกไม่ยากครับ ออกไม่ยาก ปกติถ้าใครขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเลื่อน stop loss ลงมานะครับ มันก็จะชน stop loss แต่แถวนี้พอดี ก็ได้กำไรอยู่พอสมควรนะครับ กำไรก็จะประมาณเข้าจากนี่ถึงนี่ ก็จะประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะครับ อันนี้เป็นหลักการเข้า buy จริงหลักการเข้า buy เนี่ยมันมีหลายแบบเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ทีนี้มาดูการเข้า sell กันบ้าง การเข้า sell เนี่ยขอนำตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้มาให้ดูเนาะ เห็นชัดหน่อย หลักการที่มือใหม่จะต้องจำไว้เลยนะครับ ตอนเปิดเนี่ยซื้อ buy เนี่ยราคาปิดของเนี่ยต้องอยู่เหนือปิดอยู่เหนือเส้นมุกอ่าเส้น Bollinger Band เส้นกลางใช่ไหมครับ ในทางกลับกันถ้าเราเข้า sell เนี่ยแท่งเทียนจะต้องปิดอยู่ใต้เส้น Bollinger Band เส้นกลางนะครับ เงื่อนไขตัวแรกตัวนี้เห็นไหมครับนะคือแท่งนี้เนาะสอง moving average กับ dynamic zone RSI ต้อง cross กัน คือตัวนี้ เห็นไหมครับ มันตัดกัน สาม Stochastic cross กันด้วยนะครับ ตรงนี้ ถามว่าเราจะเข้าได้แท่งไหน จริงๆ ก็จะเข้าได้ประมาณแท่งนี้แหละนะครับ เพราะว่าถ้าตามเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะตัดกันเห็นประมาณแท่งนี้เนาะเห็นไหมครับ มันจะตัดกันเห็นประมาณแท่งนี้นะครับ เราเข้าแท่งนี้แต่แท่งนี้เป็นแท่งที่เราต้องสังเกตดูอพอมาแท่งนี้ แท่งสองเนี่ยมันเห็นชัดใช่ไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมมันชัดนะครับ เพราะนั้นเราเข้าแท่งนี้มือใหม่มือใหม่ใจเย็นนะครับใจเย็นเข้าแท่งนี้ ทีนี้เราเข้าแล้วเราจะออกยังไงนะทีนี้นะครับจะออกยังไง เงื่อนไขการออกคล้ายๆอันแรกนะครับ Dynamic Zone RSI ตัดกับ Moving Average หรือยังตัดตรงนี้ หรืออันที่สองเห็นไหมครับ เส้นสีเขียวกับสีสีส้มๆเนี่ยสีเหลืองเนี่ยมันตัดกัน คือมันจาก sell มันจะเป็น buy ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณโซนโซนเนี้ยแท่งเนี้ยนะครับที่จำไม่ผิดแล้วก็ด้านล่าง Stochastic มันก็ตัดกันนะนะครับอันนี้คือออกนี่แหละประมาณโซนเนี้ยแท่งเนี้ยนะครับ ถามว่าได้กี่จุด นะครับถ้าเข้าแท่งนี้ ออกประมาณแท่งนี้ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จุด ก็ได้เยอะสมอันนี้คือการหลักเข้าระบบนี้เข้าแบบแม่นๆเลยนะครับเข้าแบบแม่นๆเลย แต่มันมีอีกส่วนหนึ่งมือใหม่ใจร้อนนะครับจริงๆมือใหม่ก็อย่าใจร้อนเลยนะครับถ้าอยากได้ตังก็ เข้าให้มันแม่นๆนะครับเหมือนโซนเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ย Dynamic Zone RSI ตัดกันตรงนี้ เนี่ยเนี่ยมือใหม่ เนี่ย เห็นไหมครับอยากเข้าตรงนี้ได้ไหมถ้ามันแท่งแท่งมันยังไม่ปิดเกินเลย ครับตรงนี้ มันก็คลอดกัน อันนี้ก็เข้าได้นะครับแต่ไม่อยากให้เข้าเพราะอะไรรู้ไหมครับบางทีเนี่ย เวลามันโดนแท่งเนี้ยเห็นไหมครับมันผ่าน แนวต้านของเส้นกลางเนี่ยยังไม่ไหวมันจะมาผ่านแท่งนี้ มันถึงไปได้แต่บางทีเนี่ยมันผ่านไปเนี่ยมันก็ลงต่ออีกอย่างนี้ก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะเข้าเส้นแท่งกลางเห็นไหมครับแท่งเนี้ยราคาปิดอยู่เหนือเนี่ย มันก็ไปยาวเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ Dynamic Zone ก็ตัดกันละเนี่ยก็ตัดกันละก็ได้ตังค์นะครับ แต่บางครั้งมันจะมีการ cross กัน แล้วมันมันไม่ work ก็มีนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย อ่ามันตัดกัน จริงๆ Sto ตัดกันอย่างเงี้ยมันขึ้นแล้วมันก็ลง เห็นไหมครับมันก็ลงทะลุเข้า buy แป๊บเดียวก็ลง ตัวนี้นะครับ ถามว่าทำไมมันลง มันก็จะมีหลายสาเหตุจริงๆมันลงเนี่ย เพื่อนๆดูตรงนี้ก็ได้ตรงเนี้ย สังเกตดูคู่แท่งเทียนที่มีลักษณะแบบนี้ นะครับ เราพึงสังเกตว่ามันส่วนใหญ่มันจะมีแนวโน้มกลับทิศ นะครับมีแนวโน้มกลับทิศ ส่วนใหญ่ผมดูแท่งเทียนผมก็เคยศึกษาอยู่แต่ผมชอบดู ของจริงๆเนี่ยแบบเนี้ยนะครับเห็นไหม คู่เนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยหรือคู่ลักษณะเงี้ยสามสี่ตัวเนี่ย เป็นลักษณะกลับตัวนะครับหรือคู่อย่างเงี้ย เนี่ย นะครับ เพราะว่าระบบเทรดถ้ารู้จักแท่งเทียนเนี่ยมันจะ ไวกว่า indicator นะครับแท่งเทียนเนี่ยอีกคู่นี้เห็นไหมครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย ไอ้สามตัว รูปแบบกลับตัวเท่านั้นเลย กลับตรงเส้นกลางพอดีนะครับ ไม่ดู indicator เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นฝีมือเนี่ยเขาก็จัดมาเลย แต่มือใหม่ไม่ต้องใจร้อนนะครับ แนะนำไปให้ดู ระบบแท่งเทียนก่อนเนาะถ้าถ้าไม่รู้จะดูยังไงก็ดูในเนี้ย นะครับรูปเนี้ยเนี่ยรูปอย่างเงี้ย มันกลับตัวรูปอย่างเงี้ยมันกลับตัวอย่างเงี้ย ก็ดูไปนะครับถ้าดูรูปแท่งเทียนแล้วประกอบกับ indicator เนี่ยสมมติว่าดูรูปนี้เห็นไหมฮะรูปนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นรูปกลับตัว ถ้าเราดูรูปนี้เสร็จปุ๊บมันถูกเส้นกลางพอดีเห็นไหมฮะ มันตัดกัน เป๊ะ นะครับแล้วก็ตัดกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้เห็นไหมครับมันเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับมันเอียงลง อันนี้มันก็มีแนวโน้มเอียงลง คือแรงมันแรง buy มันต่ำลง มันมีแรง sell เยอะนั่นเองนะครับ เพราะนั้นมือใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะเน้นอย่างเดียวเลยนะมือใหม่นะครับน้องๆมือใหม่เนี่ย ราคาปิดอยู่เหนือเส้นกลางอย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยได้ก็พอได้เนี่ย เน้นเส้นกลางเนาะเน้นเส้นกลาง Bollinger Band อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะที่มานำมาแชร์ให้น้องๆเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่นะครับเห็นไหมครับ ถ้ามันแท่งอยู่เส้นกลางเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะได้ไม่ค่อยเสียหรอกนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ คู่นี้ก็ขึ้นได้บ้าง พอมาเจอรูปแบบแท่งเทียนแบบนี้มันก็กลับตัวเพราะมันออกมาจากเส้น ด้านบนเดี๋ยวจะพูด Bollinger Band อีกหลายระบบอยู่นะครับ นี่นะครับ ครับนี่ก็เป็นระบบที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนาะ หวังว่ามือใหม่คงจะนำไปใช้เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าผมประยุกต์ใช้ indicator พวกนี้สมมติว่า Dynamic Zone ไอ ผมก็ใช้ Moving Average เนี่ยมาลองตัดให้ดูมันจะเห็นเป็นเทรนอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ย แล้ว อาร์ เอส ไอ ส่วนใหญ่ผมก็ใช้นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ใช้ อาร์ เอส ไอ ปกติที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ก็ใช้ Moving Average ซ้อนกันเหมือนหลายๆ ครั้งที่ผมมาอันนี้ ถ้าใครอยากแบบมือใหม่อยากจับจับหน่อยนะครับอยากแบบ เปลี่ยนแปลงหน่อยอยากดูง่ายหน่อยก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย trend buy ราคาปิดของแท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือ เส้นกลางเห็นไหมครับอยู่เหนือเส้นกลางแล้วก็ตัดกันเนี่ยนะครับ ก็มีแรง sell บ้างอย่างเงี้ยก็มี ถ้ามี sell ก็เข้าใหม่ก็ได้นะครับตัวนี้ เข้าใหม่ก็ยาวเหมือนกัน นะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่ก็เน้นนะครับเข้าตรงแท่งกลาง Bollinger Band ถ้าเห็นสัญญาณพวกนี้ตัดกันก็ค่อยเข้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเป็น trend buy trend buy เนี่ย ให้เทรด แท่งเทียนเนี่ย buy อย่างเดียวนะครับ ถ้ามันอยู่เหนือเส้น Bollinger Band เส้นกลาง ให้เทรด buy อย่างเดียวมือใหม่เนาะ แต่ถ้าแท่งเทียนอยู่ใต้เส้นกลางของ Bollinger Band ให้เทรด sell นะครับให้เทรด sell อย่างเดียวเห็นไหมครับ อย่าเทรดสวน มือใหม่เนี่ยชอบใจร้อนอย่าใจร้อนนะครับใจเย็นๆเพราะว่าตลาดมันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันก็อยู่กับเรานี่แหละนะครับ เพราะนั้นก็เทรดตามเทรนจะดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นระบบที่ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็น้องๆมือใหม่ ก็อย่าใจร้อน ก็อยากมาไฟอีกอันหนึ่งนะครับถามว่าใครที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องใจเย็น นะครับอย่าใจร้อน ถ้าเรากำหนดเงื่อนไข indicator เหมือนผมพูดเนี่ยนะครับ ลำดับที่หนึ่ง สอง สามครบเงื่อนไขไหม ถ้าครบเงื่อนไขค่อยเข้า ถ้าไม่ครบเงื่อนไขไม่เข้า ถึงมันจะขึ้นก็ตาม โอกาสพลาดมันก็มี แต่เรามีเงื่อนไขที่เราทดสอบมาแล้วนะครับว่าเงื่อนไขแบบนี้มันได้ตังค์ มันเทรดแล้วมันโอเค แล้วก็เข้าตามเงื่อนไข ไม่ต้องไปรีบไปร้อนนะครับ เข้าให้มันชัวร์ๆโอกาสได้จะมีสูง นะครับเพราะนั้นอย่าเล่น นอกเกมที่เราวางไว้ถ้าเล่นนอกเกมส่วนใหญ่มันจะเสียมากกว่าได้นะครับ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งอยากฝากน้องๆนักเทรด Forex มือใหม่ ระบบเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอยู่ที่ตัวเรา ครับสติสมาธิเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว แต่ว่าทำไมเป็นสิ่งสำคัญ เวลา run trend เนี่ยนะครับมือใหม่เนี่ย พอได้นิดหน่อยก็ออก แต่พอ กระดานแดงเนี่ยจะ stop loss ก็ไม่กล้า stop loss นะครับ เพราะนั้น อยากให้น้องๆนะครับสังเกตดูก็ได้การเข้ายังไงได้ตังค์เขียนไว้นะครับแล้วการเข้ายังไงเสียตังค์เขียนไว้ ส่วนตัวผมที่ก่อนๆมาเนี่ยก็เคย เรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วก็จะมันจะพัฒนาตัวเองไปนะครับ ผมเนี่ย อยากให้น้องๆพัฒนาตัวเองโดยการจดเลคเชอร์ อาจจะไม่ได้ไปติวที่ไหนหรอกครับไม่ได้ไปเรียนที่ไหนหรอกเรียนจากตัวเองนี่แหละนะครับลองระบบที่ผมทำมาเนี่ยผมก็ทำมาหลายระบบเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ระบบของตัวเองนะครับก็เลยนำมาแชร์ให้น้องๆมือใหม่นักเทรดได้ดูกันนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนน้องๆนักเทรดมือใหม่ทุกท่านนี่ก็ประมาณสาม สองสามทุ่มแล้วนะครับก็ขอราตรีสวัสดิ์ขอทุกท่านมีความสุขในการเทรด Forex นะครับสวัสดีครับ